แล้วเราก็นะคะได้ถาดไข่ไก่ค่ะเปลว
มากินข้าวกันนะคะมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชโอจะพาไปช้อปปิ้งแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะไปซื้ออะไรบ้าง แต่มื้อนี้นะ บอกเลยว่าวันนี้อยู่ที่เกรฮาวนะคะ ร้านเกรฮาวเป็นร้านหนึ่งที่โค้ชโอชอบมาทานเลยนะ ก็คือเนี่ย เมนูนี้เลยค่ะ
ข้าวเนื้อทอดพริกขี้หนูแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือยำลูกชิ้นเนื้อนี่
สองอันนี้นะคะมากิน
บ่อยมาก
เวลาที่แบบนึกถึงแอร์เย็นๆก็นึกถึงเกฮาวก็มากินที่นี่เดี๋ยวขอเติมพลังก่อนนะกินก่อนเดี๋ยวพาไปซื้อของไปด้วยกัน
무궁화 꽃이 피었습니다.
นี่นะคะได้แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะว่าโค้ชโอซื้ออะไรมาวันนี้นะ
มาแล้วนี่กลับมาบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา unbox กันมาดูว่าโค้ชโอถืออะไรมา มาเลยค่ะโหมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูทีละอย่างนะก็จะมีกล่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็
ได้มาแล้วนะคะ และนี่ก็คือ GoPro Hero สิบ นะคะ หรือว่าใครจะเรียกว่า Hero สิบ ก็ไม่เป็นไรนะ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ภาพลักษณ์ของกล่องนะนี่ ดูเลยกล่องสวยมากนะคะ สวยสุดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวตัวนี้นะคะ ก็จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยเป็นมือขวาอีกหนึ่งมือสำหรับโค้ชโอนะ อ่ะ เรามาดูกัน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็แกะที่ร้านแล้วแหละ แต่เราจะให้ดูว่ารุ่นนี้เวลาแกะใครอย่าไปดึงด้านบนนะคะ เดี๋ยวกล่องไม่สวยขาดหมด เขาแกะด้านล่างจ้ะ ทาดา เคสออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้โห เคสสวยมาก
นี่เลยนะเรามาเปิดดูกันนะคะว่าด้านในเป็นอย่างไรบ้าง โหเคสล็อกอย่างดีหนานุ่มหนานุ่ม
และเราก็นะคะ ได้ถาดไข่ไก่ค่ะ เปลว
ไม่ใช่นะคะเขาก็จะเป็นบุแบบนี้นะคะแล้วก็มีตะข่ายด้านข้างสำหรับถ้าเราไม่ได้ใส่ถาดแล้วในอนาคตเราก็สามารถเสียบหูฟังเสียบตัวชาร์จเสียบอะไรในนี้ได้นะคะอ่ะ
เรามาดูกัน นี่ก็คือตัวกล้องเลยนะคะ ตัวกล้องเลย นี่ โอ้โห จอคือกว้างมากนะ นี่ แล้วก็ตัวกล้องนะคะ อันนี้โค้ชโอก็ติดมาเรียบร้อยแล้ว ในเรื่องของอะไรนะ ฟิล์ม <laughs> ฟิล์ม ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สามจุดกล้องตรงนี้ที่ดูด้านหน้านะ แล้วก็รูกล้อง แล้วก็ด้านหลัง นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวนี้นะ มีแค่สามปุ่มกดแค่นั้น
ไม่ใช่
สองปุ่ม เนี่ย มีปุ่มตรงนี้นะคะ สำหรับ power off power on ก็คือกดค้างไว้ แล้วก็ปุ่มถ่าย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอ หรือว่าถ่ายภาพ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน หุย เฮ้ย
เห็นยังโอ้โหใช้ได้นะเนี่ยใช้ได้นะเนี่ยสุดยอดเลยแล้วก็ถ่ายรูปภาพ อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอเรียบเลย วิดีโอซ้อนวิดีโอโอ้โหงานแจ่มมาก ตรงนี้นะมีไฟเหลืองเนี่ยสามอัน ก็เลยทำให้หน้าติดเหลืองไปหน่อย ถ้าถ่ายแสงตอนกลางวันนะคะ ก็จะได้ชัดมาก อันนี้ยังไม่ได้ตั้งอะไรนะ เป็นค่าปกติ แต่ถ้าเป็นค่าเลนส์วายนี่ก็จะแบบว่าได้มุมที่กว้าง
เดี๋ยวต่อไปโค้ชโอพากินพาเที่ยวนะทุกคน ทุกคนก็จะได้เห็นแบบอีกมิติหนึ่งที่แบบสนุกสนานมาก ขออนุญาต stop แล้วก็ปิดก่อนนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องนะ มีอุปกรณ์อะไรเพิ่ม นอกเหนือจากเจ้าตัวกล้องแล้วอ่ะ
อ่าตอนนี้เป็นตัวกล้องนะคะที่เราได้มา แล้วก็จะมีสายชาร์จนะ เป็นทางนี้ ยู เอส บี Type C นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีตัวที่เป็นตัวล็อกนะ ติดกับตัวนี่ใต้กล้องตัวนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าสำหรับแบบว่าสาย biker นะเขาก็จะใส่ติดตรงนี้แล้วไปติดกับหมวกกันน็อกได้เลยสำหรับสาย biker แล้วก็จะมีอุปกรณ์คือมีไขควงสำหรับไขให้ ส่วนตัวนี้นะคะ ไม่มีให้ต้องซื้อเพิ่มก็คือเป็นเมมนะ ใส่ได้ก็คือใส่ได้เยอะก็จริงแต่ว่าแนะนำว่าแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกพอนะ เพราะเราก็ต้องมีการโอนถ่ายไฟล์และตัวอื่นๆที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ แล้วแต่ใครจะซื้อเลย แต่โค้ชโอก็ซื้อชุดนี้มานะคะ ก็เนี่ยจะได้แต่เป็นไม้เซลฟี่ แล้วเขาก็จะมีแบบว่าตัวที่แบบใส่กับหัวนะคะ หรือว่าตัวนี้เป็นตัวสายรัดคาดหน้าอกสำหรับคนที่แบบว่าจะพาไปดูวิวทิวทัศน์อะไร ตัวนี้เขาก็มีแถมมาเผื่อที่เราใส่มือถือเนาะ ตัวนี้ก็ไปซื้อเพิ่มเอาเองนะคะ
เอาเป็นว่านี่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ อย่าลืมติดตามตามติดชีวิตโค้ชโอนะคะ ว่าจะพาไปกินไปเที่ยวไปรีวิวไปอะไรที่ไหนโรงแรมแต่โอ้โหร้านกินข้าวอะไรยังไง ติดตามเลย เจอกันกับน้องใหม่ GoPro สิบค่ะ อ่า